Please welcome the full marathon runners to the start line. Checking time.
และที่ท่านเห็นอยู่ณขณะนี้คือนักวิ่งที่ผ่านการเช็คอินนะครับเริ่มจากความแรกคือการขีดชอล์กที่บริเวณป้ายและนักวิ่งจะได้อ่านสัญญาณแรกซึ่งเป็นการจับเวลาของแชมเปี้ยนชิพโดยทีมงานของชิปไทมิ่งนะครับและบัดนี้มาแล้วนะครับเรามาปรบมือดังๆต้อนรับนักวิ่งของเราด้วย ขอสวัสดียามเช้านักวิ่งที่น่ารักทุกคนสวัสดีครับปรบมือกันหน่อย
Good morning, everyone. Good morning. Good very early morning.
ยามเช้าวันนี้มีผมวิรวัฒน์วัฒนกุลและดร.หทัยทิพย์จิรพันธ์นะครับเราจะทำหน้าที่ต้อนรับและเชียร์นักวิ่งโดยตลอดนะครับและที่อยู่ใกล้ๆพวกเราณขณะนี้ ริชาร์ดกับเอียนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ริชาร์ดกัมโบแล้วก็เอียนสตรองเกอร์
ใช่ค่ะมาจากอังกฤษนะคะ
เขาจะวิ่งโดยใส่เสื้อตัวเดียวกัน
เขาเรียกว่า twin runner นะคะเป็นแฝดกันนะคะ
แล้วมีนักวิ่งชมรมวิ่งญี่ปุ่นในกรุงเทพโอไฮโอโกเซมัตเดสกะ ได้แค่นี้แหละ และ เราได้เห็นนะครับนักวิ่งผู้มีสุขภาพดีมากมายขอมือสูงๆนักวิ่งที่รักทุกคนขอมือสูงๆหน่อย
Show us your hands, please.
สูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆและเราจะอยู่เชียร์นักวิ่งทุกคนใครที่ใส่เสื้อของการแข่งขันครับสตาร์ดชาร์เตอร์กรุงเทพมาราธอนเอาดูด้านหลังหน่อยดูด้านหลังหน่อยหมายถึงอะไรครับน้องต่อครับ นี่
Run for a reason ใช่ไหมฮะการวิ่งด้วยกันมีเหตุผลทุกคนมีเหตุผลในการวิ่งของตัวเองใครอยากสุขภาพดีมั่งคะยกมือขึ้นหน่อยค่ะ
นี่ ด้วยเหตุผลอะไรครับเรามาเปล่งเสียงเหตุผลที่เรามาวิ่งในวันนี้1 2 3
สุขภาพดี เหมือนตะโกนอยู่คนเดียวนะคะ
นะ ทุกคนอยู่สองคนนี่แหละ และก็วันนี้นะครับเราได้เวลาที่จะได้เริ่มต้นของกิจกรรมครับ 2:47 น.เรามี13 นาทีจากนี้ไปเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยขอต้อนรับท่านสื่อมวลชนพี่ๆช่างภาพผู้บันทึกภาพทุกคนเพื่อให้ภาพนี้เผยแพร่และประชาสัมพันธ์ไปทั่วโลกและขอได้ต้อนรับท่านสื่อมวลชนทุกท่านแถวของนักวิ่งนั้นจะยาวไปจนถึงด้านหลังนะครับตอนนี้เรามาดูพลังของนักวิ่งก่อน นักวิ่งชายทุกคนขอมือทุกสูงนักวิ่งชายขอมือหน่อยนะ
Male runners,
เอาละ
hands up in the air, please.
ขอเสียงนักวิ่งชายดังๆหน่อย
Say hey.
น่ารักมากต่อไปนักวิ่งหญิงครับขอมือนักวิ่งหญิงหน่อย
Female runners,
นักวิ่งหญิง โอ
hands up in the air, please.
้ ขอเสียงดังๆของนักวิ่งหญิงหน่อย น่ารักมาก
No, female runners.
เอาละครับจุดเริ่มต้นตรงนี้คือ จุดเริ่มต้นของสตาร์ชาร์เตอร์กรุงเทพมาราธอนครั้งที่ 15 นักวิ่งวิ่งตรงไปนะครับถนนราชดำเนินแล้วก็จะข้ามสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ค่ะ
จากราชดำเนินด้านในตรงนี้นะครับสนามชัยแล้วก็ต่อเนื่องไปข้ามสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าเป็นทางยกระดับพระบรมราชชนนี
ใช่แล้วค่ะ
ไปจนถึงจุดกลับตัวนะครับนั่นคือ
ที่กิโลเมตรที่
16 ประมาณ 16 นะครับแล้วก็เราก็จะวิ่งย้อนกลับมาท่านจะวิ่งบนที่สูงๆอากาศดีๆนะครับแล้วก็มาจนถึงตรงพาต้าเลี้ยวซ้ายเข้าสะพานพระราม
16 นะคะ ค่ะ
8 สวยมาก
สวยงามมาก
สวยงามมากนะครับและก็ลงมาแยกจปรตรงมาที่พระที่นั่งอนันตสมาคมและเข้าเส้นทางในช่วงสุดท้ายบางลำพูมีกองเชียร์อยู่เยอะแยะนะครับแล้วก็
นะคะ ใช่ค่ะและไม่ต้องห่วงว่าจะเหนื่อยจะอะไรนี้นะคะเรามีน้ำ
ครับ ทุก 2 กิโลเมตร
ทุก 2 กิโลเมตรค่ะ
ทุก 6 กิโลเมตรมีเครื่องดื่มเกลือแร่แล้วก็มีผลไม้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการบริการโดยตลอดทีเดียวคุณสงครามไกรสนอยู่ข้างหน้ามาคอยให้กำลังใจอยู่ด้วยนะครับและก็เรียนว่าวันนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เราได้ต้อนรับนักวิ่งวันนี้มีมากกว่า
ค่ะ
40 ชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวขอเสียงไหม
แล้วก็ ตาเขาเสียงด้วย
Can I hear the voice of the international runners please?
ว้าว
ถูกต้องทุกคนเป็นอินเตอร์หมดไทยก็อินเตอร์
อันนี้เป็นคงจริงอะฮะ อยู่เยาวราชอะฮะ
เฮ้ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เฮเขาด้วยอะฮะ
เดินมาก็ใกล้ๆ
ข้างๆที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นกองเชียร์อันนั้นเป็นกองเชียร์อยู่ด้านหน้านู้นนะครับเป็นกองเชียร์ของ
ค่ะ
อาเซียนประชาคมอาเซียนนะครับนี่มาต้อนรับพวก่เราด้วยและก็เรียนว่าวันนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขเพราะว่าอากาศดีเหลือเกิน
ใช ใช่ค่ะ
ฝนตกเมื่อวานนี้เอง
ใช่ทุกครั้ง
เขาเรียกว่าฝนหลงฤดู
นะคะให้ความชุ่มฉ่ำกับนักวิ่งค่ะ
ครับ ชุ่มฉ่ำไปแล้วก็นักวิ่งของเราก็จะมีความสุขนะครับในวันนี้รวมทั้ง
อากาศดี
ได้ต้อนรับมีท่านที่มาด้านหลังนะครับรีบโดยด่วนครับตอนนี้เป็นกิจกรรมของ 42.195 กิโลเมตรถ้าท่านวิ่งแค่เพียง2 โล 10 โล
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็จะมีชีวิตแบบปกติไม่ต่างกับการที่เราจะต้องเดินวันละ 19,000 แต่ถ้าท่านเป็นนักวิ่งมาราธอน 42.195 กิโลเมตรท่านจะต้องมีวิถีชีวิตปกติ
ค่ะ
ครับแล้วก็ปีนี้เป็นปีที่กรุงเทพมาราธอนที่ผม เลิกเหล้าตลอดชีวิต
ใช่โหขอบอกปีนี้ slimmer
ครับหมอสั่งให้เลิกหมอสั่งให้เลิกครับ
นะคะ
ผมไม่ได้อยากเลิกเลยครับ
นึกว่าเลิกเอง
ไม่ได้ครับหมอสั่งให้เลิกครับ
มาแต่ก็เก่งนะคะ
ครับ
นะคะนี่ตาหน้าตาสดใสนะคะ
แล้วปีหน้าจะมาวิ่งเลยครับ
เอาแล้วใครอยู่ตรงนี้
วิ่ง 1.5 กิโลเมตร
อ๋อโอเคค่ะ fun run fun run
ฟันรันนะครับวันนี้ขอมือ
นะคะ
newcomer ผู้ที่มาใหม่ใครเป็นนักวิ่งที่มาวิ่งมาราธอนเป็นครั้งแรกขอมือสูงๆด้วย
First runner, first time runner of full marathon, raise your hands please. Wow.
สูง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 ให้พี่ๆสื่อมวลชนได้บันทึกภาพงั้นขอเสียงดังๆของนักวิ่งมาใหม่ด้วย โอ้โหน่ารักมาก โอ้โหยอดเยี่ยมมาก
เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้นะเชียร์ตั้งแต่ตอนก่อนออกนะจนตอนกลับเราก็จะรอท่านอยู่ตรงนี้แต่อย่ากลับสายเกินไปนะคะ